ครับ
อีกเรื่องนึงค่ะ อีกแล้วนะคะ
อะฮะ
เรื่องของบ่อนลับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ไม่รู้ว่ามันจะลับกันไปถึงไหน
คือ ก็จริงๆเวลาไปบุกจับก็รับหลายที่นะ
ค่ะ ก็รับหลายที่นะ อันนี้ก็รับอีกนะคะนี่เมื่อคืนเลยนะคะ
<chuckles>
ตำรวจไปทลายบ่อนลับแถวหนองจอกค่ะ
อืม
โอ้โห นักพนันนี่ 45 คนนะคะ ที่จับได้คาบ่อนนะคะ
คือ เห็นบอกว่าที่หนักกว่านั้นเนี่ย เจ้ามือ
ค่ะ
อายุ22ปี
โอ้โห เจ้ามืออายุ 22 ปีด้วยเหรอโอ้โห
ถูกถูกนะฮะ
อันนี้เพิ่งเรียนจบหรือเปล่า หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจนะ
อันนี้คือตำรวจ 191 นะคะพร้อมด้วยตำรวจจากสน.หนองจอกก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นอาคารชั้นเดียวนะ
อืมอืม ครับ
ล้อมรั้วมิดชิดเลยนะคะ อยู่ในซอยประชาสัมพันธ์
อืม
1 เขตหนองจอกค่ะ
ครับ
ก็สืบทราบว่าโอ้ยมีการลักลอบเปิดให้เล่นการพนัน
อืม
เข้าไปเป็นอาคารชั้นเดียว แล้วก็มีประตูเข้าออกทางเดียวด้วยนะเขาบอกข้างในนะแบ่งห้องเอาไว้สำหรับเล่นพนัน
ครับ อะฮะ
ห้องน้ำแยกชายหญิงมีห้องสูบบุหรี่
อืม อะฮะ
คือแบบว่า
คือก็
มันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือจัดให้แบบอำนวยความสะดวกให้กับนักพนันที่จะเข้ามาเล่นเต็มที่
ก็นั่นน่ะสิ แล้วยังไง ก็ต้องเล่นพนันสิ ยึดของกลางเป็นลูกเต๋า 460 ลูก
อืม
แปลนตารางหมายเลขจำนวน 1 แผ่นฝากระติบข้าว
ฮะ ครับ
เขาเอาไปทำอะไรอ่ะ ฝากระติบข้าวอ่ะ 12 อันเนี่ย
ครับ ไม่รู้สิก็จะเอาไปเล่นอะไร
เขาคงไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวมั้ง
ไม่ใช่เขาจะ
เอาไปเขย่าเหรอ
เอาเขย่าเหมือนดูในหนังแล้วกันเราก็ไม่รู้เหมือนในหนังอะเอาประมาณนั้นน่ะ
มีจานให้9ใบเงินสดอีก
เออ
14,890 แล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเล่นพนันอื่นๆนะคะ นักพนัน 45 คนเป็นชาย 19 หญิง 26 หนึ่งในจำนวนนี้หญิงอายุ
อืม ครับ
22 เป็นเจ้ามือที่จัดให้มีการละเล่นพนัน
อืม
แล้วก็บอกว่าเช่าสถานที่แห่งนี้เปิดเป็นบ่อนเมื่อ 3 เดือนก่อน ก่อนจะมาถูกจับกุม
อา
ตำรวจกำลังขยายผลนะคะ อันนี้ 191 ไปนะคะ
191ไป
191 นำไปแต่ก็ไปกับสน.หนองจอกด้วยนะคะ
ใช่ นะฮะ
ว่า เอ๊ะเจ้าของสถานที่จะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้เห็นก็จะให้เช่าหรือไง
ก็ อาทีนี้
หรืออาจจะบอกเช่าไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ
อันนี้ไม่รู้ต้องไปสอบกันอีกทีหนึ่งก็เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาก็เกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบเล่นการพนันอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่า
รับสารภาพไหม
สารภาพหมดนะครับ45คนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ ก็อุปกรณ์พร้อมนั่งกันอยู่งั้น จะบอกว่าไม่ได้เล่นหรอ ไม่เกี่ยวหรอ
จะไปเหมือนแบบ ไปนั่งทำอย่างอื่นก็คงไม่ใช่เหมือน <chuckles>
จะไปซักผ้า จะไปอะไรก็ไม่ได้ทำกับข้าว
เออทำกับข้าวก็คงไม่ใช่อะนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
ก็โดนตามข้อมูลตามกฎหมายกันต่อไปทีนี้เรื่องของเจ้ามือกับผู้เช่านั้นเดี๋ยวตำรวจเขาก็คงไปขยายความกันอีกทีนึงแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ